สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะพวกเราจะมาทำคลิปทายลูกตานะครับ
ะ
ลูกตา
ใช่แล้วนะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะวันนี้ว่าทายตาของใคร
อ่ะ
ของใคร
ก็ดูจากเสื้อคลุมพวกเรานะคะทุกคนนั่นก็คือเสื้อคลุมในหน่วยดาบพิฆาตอสูรนะคะ หรือว่าคิเมสึโนะโนะ
คิมิซึโนะยาอิบะเนี่ยคุณมันไม่ใช่แฟนมันแท้ ยู
ไม่ค่อยพูดชื่อภาษาญี่ปุ่น
ออกไปเลยคุณไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้
ดาบพิฆาตอสูรไง Demon Slayer
เพราะว่าน้องๆนะครับดูกันเยอะมาก ผู้ใหญ่ยังดูเลยนะครับ
ใช
ใช่
ดาบพิฆาตอสูรเสาหลักมีทั้งหมดกี่คน
เก้าคน
มีเรนโงคุ
ใช่
เกียวเมซาเนมิ ชิโนบุ กิยู มุอิจิโร่ โอบาไน มิซึริ แล้วก็อุซุย
ไม่ได้พูดเลยสักอันนะ
โอเคครับผม น้องฟิลถ้าเห็นตาเขาน้องฟิลจะรู้ไหมว่าเป็นตาของใคร
รู้แน่นอนค่ะน้องฟิวแบบตอนดูการ์ตูนก็จ้องตาเขา
โอ้โห
อืมจำได้ทุกทุกแบบทุกสีแบบมี layer ตรงนี้อ่ะคนนี้คนนี้คนนี้จำได้แม่นบอกเลย
จริงปะ
โอเคครับผมโม้ไว้เยอะนะ เดี๋ยวมาตามดูกันละกันนะครับว่าถ้ามาเปิดลูกตาทายกันเนี่ยพี่ฟิล์มน้องฟิลเนี่ยจะรู้ไหมว่าลูกตานั้นเป็นของใครนะครับ
ค่ะ
แล้วน้องที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับทายไปพร้อมกับพวกเราด้วยนะครับ แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะครับ ถ้าใครทายผิดจะมีบททำโทษด้วย นั่นก็คือจะมีเป็นที่หนีบผ้านะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติน้องฟิลตอบผิดนะครับ ก็ต้องให้พี่ฟิล์มหนีบ ถ้าพี่ฟิล์มตอบผิดก็ให้น้องฟิลหนีบให้นะครับ
โอ้ย
ถ้าตอบผิดทั้งคู่ก็ผลัดกันหนีบนะครับอ่ะก็บอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ไงพี่ฟิล์มนี่โอ้โหสะสมเขาเรียกอะไรนะ
พวกกู๊ดของอะไรเงี้ย
โมเดล
โอ้โหใช่เยอะมาก
ต่าง
น้องฟิลก็เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าวันนี้ตอบไม่ถูกขายทิ้งเลยนะ
ๆ ไม่ของหนูแค่เมนตัวเองหนูจำแค่คนของหนูไง
อ้าวเหรอ
แต่ฟิลบอกว่าจำได้หมด งั้นกียูตาสีอะไร สีน้ำเงิน
อ่ะอ่ะมันก็ฟ้าฟ้าเลย
ไม่สีเดียวกันกับที่หนีบผ้าเนี่ย
ไม่
ฟ้าก็ฟ้าน้ำเงินก็น้ำเงิน
ไม่มันก็สีออกโทนๆเดียวกันไหมทุกคนอะไรอ่ะ
มีทั้งหมดเก้าภาพนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ภาพแรกนะครับ
หนูหนูตอบไม่หนูตอบก่อน
โอ้ไม่ได้ โอ้ไม่ได้ โอ้ไม่ได้
ไม่อ่ะทำไมถึงเป็นโอบาไน
เขาไม่ตาสองสีค่ะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นนี่เลยเสื้อคลุมอันนี้เลยนะคะโอไนตาสองสีแล้วก็มีน้องอะไรนะ
น้องงู
น้องงูตัวสีขาวชื่ออะไรนะ อ่า
แฟนพันธุ์แท้จริงก็ตอบให้ได้สิ
พี่ไม่ชื่อมันหลายพยางค์นิดนึงมันแบบว่า อ่า
ไม่ได้ก็ผ่านไปนะคะทุกคน
<laughs> ก็คือเขาจะเป็นเสาอสรพิษถูกไหมครับ
อ่าใช่เสาหลัก
เสาหลักอสรพิษ
ใช่ครับผมโอเคนะภาพแรกถือว่าตอบถูกทั้งสองคนนะคร
อสรพิษ
เฮ้อาพี่พิมตอบผิดนี่
ับ
ไม่พี่ตอบถูก
อ๋อ
พี่เฟรมเดี๋ยวดูภาพต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ
อ่ามาดูกันภาพต่อไป
กด
โอ้ย
เออเขาให้ตอบพร้อมกัน
ไม่ได้
ก็ตอบก่อนได้ค่ะ
ฟิลตอบว่า
อุจุยเหมือนกัน
พี่ฟิล์มล่ะ
อูซุย
ครับผมโอเคฮะ
ฉุดฉาดนะพี่ฉุดฉาด
แน่ใจนะ
ใช่แล้วก็ตามันจะเป็นสีสี
แน่ใจเพราะว่าตาเขาจะมีเขาจะแต่งหน้าไงเป็นเหมือนดอกไม้มาสีแดงๆแล้วเขาก็จะมีแฟนสามคน
คิว ใช่เรามี ใช่แล้วก็มีมีดสองอันอยู่ข้างหลังแล้วก็
ใช่แล้วก็จะมีที่คาดผมผมสีขาวหล่อมาก
ใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช
กล้ามใหญ่ด้ว่ย
อ่ารอแป๊บนะคะเฉลยนั่นก็คือ โอซุ
โอ้ ย
ย
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวตาต่อไปเราตอบพร้อมกันดีกว่า
มันง่ายไปเหรอ
ง่ายไป
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเอายากกว่านี้
หนูว่าไม่น่ามี
ตายแน่เลยเรา
อ่ะพร้อมไหมครับ
พร้อม
หนึ่งสองสามเกียวเม
เกียวเม อมิตาพูด
ใช่เหรอ
ขับบุโดน
ใช่เขาจะใส่ชุดสีเขียวตัวใหญ่ๆสูงประมาณสองเมตรนะ
แล้วก็มีลูกประคำด้วยทุกคน
รู้ได้ไง
คะ ลูกประคำเขาก็จะถือแล้วเขาก็ชอบร้องไห้
มีลูกประคำ
รู้ได้ไงอ่ะ
แบบไม่มีตาดำเลยค่ะ
ก็เราเป็นแฟนพันธุ์แท้
เฮ้ยใช่อ่ะมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยน้ำตาคลออยู่ด้วยเนี่ยเขาชอบร้องไห้
ใช่เขาไม่เคยเห็นตาดำเลยฮะ
ตาเหลือกตลอดเวลา
โดโดโด
อ่ามาเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะครับถูกหรือเปล่านะครับ
ไม่ต้องดูก็รู้
อ่ะ มาดูกันนะคะ นี่เลยน่ะเห็นไหมน้ำตาไหลพอดีเลยรูปเฉลยเนี่ย
ใช่
เขาจะถือรูปประคำสีแดงๆนะคะทั้งสร้อยแล้วก็ที่มือ
แล้วก็
ครับผมถูกต้องนะครับ
เสาหลักหินผา
อ่าใช่
เออเขาคือเสาหลักอะไรอ่ะ
เสาหลักหินผา
หินผา
โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปเลยดีกว่านะครับ
อุ้ยไม่โดนเลยสักอันอ่ะ
ค่ะ อ่ะมาชิโนบุ
ชิโนบุ
โอเคครับผม
เสาหลักแมลง
ลองเมนน้องฟิวเองค่ะ
ใช่เขาก็จะมีผีเสื้ออยู่ข้างหลังนะคะตรงมวยผม
ใช่แล้วก็แบบมันทรงคล้ายๆผู้ชายแต่มีปอมๆอยู่ข้างหลัง
ใช่แล้วก็ตรงโก่งดาบก็จะเป็นเหมือน
เป็นเข็ม
อ่ะนั่นแหละ
แล้วเขาก็จะใส่เป็นพิษที่ทำลายอสูรได้เป็นพิษของดอกฟูจิ
นะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะ
ลึกมาก
ใช่
อ่าดูเฉลยกัน
คือง่ายมากอะโปโป
นี่ไงตาเขาจะดูแบบหมองๆนิดนึง
คุณ โคโจชิโนบุ
ถูกต้องนะครับ
เสาหลักมาเลย
เฮ้ยเก่งอ่ะอย่างนี้จะโดนทำโทษไหมเนี่ย
ไม่โดนแน่นอนเอาออกไปเลยนะเอาออกไปเลย
ไม่โด น
อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปกันเลยดีกว่านะ
ใจเย็นนะใจเย็น
ค่ะ
ครับถ้าพ่อบอกให้ตอบแล้วตอบเลยนะ
หนึ่งสองสามซาเนมิ
ซาเนมิ มีน้องชายชื่อเกนยะ
ใช่ค่ะซาเนมิ
รู้ได้ไง
โหเขาเป็นคนที่แบบว่าแผลทั้งตัวแล้วที่ตาจะมีเส้นเลือดและหน้าตาน่ากลัวมาก
ตา ใช่แล้วก็มีแผลตัวนี้น่ะ
เต็มไปหมดเลย
แผลเต็ม
รถล้มเหรอลูก
ผมสีขาว
ไม
ไม่โดน่ฟันมาสู้กับ
อ๋อ
โดนโดนอสูร
อสูร สมัยนั้นยังไม่มีรถพ่อใจเย็น
โอเคพ่อนึกว่ารถล้ม
แล้วก็ฟันตัวเองด้วยนะตอนจบอะ
เหรอ
น่ากลัวมาก
ขนลุกเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะครับ
อ่ามาดูกัน นี่ไงแต่ว่ารอยยิ้มกับสายตาคือคนละเรื่องเลย ตามนี้
อย่างนี้น้องๆทางบ้านก็ตอบถูกหมดนะสิ
ใช
ใช่เพราะมันง่าย
่ใครๆเขาก็รู้
ถือว่าเป็นคลิปน้ำจิ้มก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยว
ใจเย็นนะ
ค่ะ
ไว้คลิปหน้าจะให้ยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
จะรอดูนะคะ
โอเค
อ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปเลยดีกว่านะครับ
หนึ่งสองสามชิโนบุ
มิสลี
เอ้ยมิสเล
เอาดีๆฟิว
เฮ้ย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 มิสลี
ฟิวตอบ เอาอันแรกนะ
อ่าตามนั้นนะคะทุกคนฟิวตอบมิสลีน้องฟิวตอบชิโนบุตาสีเขียว
อ่ะ พี่พิมพ์ ทำไมถึงบอกว่าเป็น
มิสลีใช่ไหม
มิสลีใช่
มิสลีตาสีเขียวแล้วก็ปลายผมเขาเนี่ยก็เป็นสีออกเขียวๆกับชมพูเพราะเขากินดังโงะมากไปนะคะ
สีเขียวชมพู
น้องฟิวครับทำไมถึงคิดว่าเป็น
ชิโนบุ
เพราะว่า
ตอบผิด
อย่ารีบอย่ารีบ
ในเป๋าแบบแล้วก็ชิโนบุ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่านะครับ
มิสลีแหละ
นี่ไงกำลังเขิน
กลัวคลิปไม่สนุกไงเออ
มาเดี๋ยวดิอ่ะส
มาสีม่วง ชิโนบุ
ชิโนบุ
หนีบหูหนีบหู
โอ้ย
นี่มีผีเสื้ออยู่ตรงนี้ด้วย
ปลอบใจตัวเอง
โคโจฟิลลี่
เป็นไงบ้างน้องฟิวเจ็บไหม
ไม่เท่าไหร่แต่ก็เจ็บเจ็บใจที่ตอบผิด
น้ำตาคลอ
โอเคมาน้องฟิวพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อม
หนึ่งสองสาม
มุยจิโร่
หรือว่าน้องมุยของเราที่มีฝาแฝดนะคะ
ใช่ค่ะแต่ฝาแฝดเขาเสียไปแล้ว
รู้ได้ไงอ่ะ
ตามอง
ตาเขาจะฟ้าอยู่คนเดียวตาเขาจะเหมือนคนที่แบบไม่ได้นอนอารมณ์แบบนอนน้อยแต่ก็นอนนะอย่างเงี้ย
แล้วก็มอง
เหม่อลอยเพราะเขาเพิ่งสิบสี่เองนะคะทุกคนเขาก็ได้เป็นเสาหลักแล้วเสาหลักหมอกปะ
อืม
ใช่ครับเขาเป็นเสาหลักหมอกนะครับถูกต้องนะครับ
เย้เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันสิหน้าตาเขาเป็นยังไงนี่เลยเหม่อลอยนะคะเหม่อมองฟ้า
พร้อมไหมครับเดี๋ยวเราดูภาพต่อไปเลยดีกว่านะครับ
อ้าวมาคนที่แปด หนึ่งสองสามกิยู
ฟิว
เน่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  เหมือนตอบโต้ก็ตอบตามเขาอีกแล้วเนาะ
น้องฟิวจะตอบว่า
ไม่ทัน
งั้นดูเฉลย
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนทำไมพี่ฟิล์มคิดว่าเป็นกิยู
ตาฟ้าตาน้ำเงินเนี่ยน้ำเงินเหมือนที่บอกต้นคลิป เห็นไหม
ตาเขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยยิ้มเพราะว่าเสาหลักคนอื่นไม่ค่อยคบด้วยนะคะตาเขาจะมนๆอย่างเงี้ยแหละ
แล้วทำไมน้องฟิวไม่รู้อ่ะ
คิดไม่ทัน
หรอ
เขาตอนหนึ่งเริ่มตอบเลยหนูยังหนูยังคิดอยู่เลยเขาเขารีบอะทุกคน
ก็พี่มันเป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวยงเลย
ถามคนอื่นก็ได้คนอื่นเขายังไม่บอกว่าใจเย็นรู้แหละมันรีบร้อนนะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยครับ
ค่ะมาดูกัน
อุ่นนีบรอเลยอ่ะ
นี่ไง
เขาคือกิยูนะครับแล้วก็เป็นเสาหลักวารีนะครับ
ใช่แล้วปานวารี
ใช่ครับผมพี่ฟิล์มตอบถูกนะครับ
หนีบแล้ว
น้องฟิวต่างหูใหม่สวยอ่ะลูก
เออ
แน่นอนอยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวเรามาดูคนสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับคนนี้คือใคร
เคียวคิโร่
เล่นงูคู่เคียวจูโร่นะคะ
เสียงดังเสียงดัง
โดนไปสองทีเสียงดังลั่นเลย
น้องฟิวทำไมคิดว่าเป็นเคียวจิโร่
เขาตาสีแดง
ใช่
มีคนเดียวเลยใช่ไหม
ใช่นี่เหมือนกันเลย
ก็จะเป็นเสาหลักเพิ่ม
อ่ะมางั้นเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
ถ้าตอบเมนตัวเองผิดนี่ค่ะ
ลงเลย นี่ไง ดูทรงผมเขาดียังเหมือนไฟเลยทุกคน
คิ้วปิงเลยนะ
วันนี้เราก็ได้มาทายภาพดวงตาของ
ดาบพิฆาตอสูรใช่ไหม
ใช่ครับผมวันนี้ก็ผ่านทั้งหมดเก้าภาพนะเป็นอะไรที่แบบง่ายดายมากเลย พ่อถาคิดว่าน้องๆที่ชอบหนังเรื่องนี้อยู่นะคงจะตอบถูกหมดเช่นกันนะแต่ส่วนน้องฟิวนะครับพลาดไปสองข้อนะครับโอ้โดน
ค่ะ ใช่
ไปแล้ว
ทั้งที่เรื่องนี้เป็นคนดูคนแรกในบ้านนะแต่ว่าสมมติตอนหนึ่งมีสี่สิบนาทีก็ฟิวก็เลื่อนไปแล้วสามสิบนาทีแล้วก็ดูสิบนาทีที่เหลือ เป็นประมาณนั้นแหละ
ครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพ่อถาจะทำดาบพิฆาตอสูรแบบไหนเดี๋ยวมาตามชมกันน้องๆนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอยากให้พวกเราทำคลิปดาบพิฆาตอสูรแบบไหนเม้นต์กันไว้เยอะๆนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะพี่ฟิล์มเป็น The Winner <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้งั้นพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย